เคยไหม นั่งหน้าคอมเป็นชั่วโมง แต่เขียนโพสต์ออกมาได้แค่ไม่กี่บรรทัด ผมเข้าใจเลย เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ผมเขียนโพสต์ได้ไวขึ้น ห้า เท่า แถมคุณภาพไม่ตกด้วย อยากรู้เคล็ดลับไหม เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ผมต้องทำคอนเทนต์หลายรูปแบบ ทั้งบทความ สคริปต์ โพสต์โซเชียล โอ้โห เยอะแยะไปหมด ถ้ามัวแต่เขียนแบบเดิมๆ ผมคงไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนแน่ๆ ผมเลยเริ่มมองหาวิธีที่จะช่วยให้ผมทำงานได้เร็วขึ้น แต่ก็ยังคงคุณภาพเดิม ผมลองผิดลองถูกมาเยอะครับ จนในที่สุด ผมก็เจอสูตรลับที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง นั่นก็คือการใช้กรอบความคิดหรือ framework นั่นเอง ลองคิดภาพตามนะครับ สมมุติว่าคุณจะสร้างบ้าน ถ้าคุณไม่มีแปลน ไม่มีโครงสร้าง คุณจะเริ่มยังไง มันก็จะเละใช่ไหมล่ะ การเขียนก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่มีกรอบความคิดที่ชัดเจน คุณก็จะเสียเวลาไปกับคิดว่าจะเริ่มยังไง จะเขียนอะไรดี ผมเลยเริ่มสร้าง framework ของตัวเองขึ้นมา โดยแบ่งโพสต์ออกเป็นส่วนๆ เช่น Hook Problem Solution Call to Action พอผมมีโครงสร้างแบบนี้แล้ว ผมแค่เติมเนื้อหาเข้าไปตามช่องต่างๆ มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ผม เฮ้ นี่มัน work จริง ๆ ด้วย เพื่อน จริงดิ ทำได้ไงวะ ผมก็แค่มี framework ไง ลองเอาไปใช้ดูดิ นอกจาก framework แล้ว อีกเคล็ดลับที่สำคัญก็คือการฝึกฝนครับ ยิ่งคุณเขียนบ่อยเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งคล่องขึ้นเท่านั้น ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ว่าวันนี้จะเขียนโพสต์ให้ได้ สาม โพสต์ แล้วคุณจะเห็นพัฒนาการของตัวเองแน่นอน สรุปง่ายๆเลยนะครับ เขียนโพสต์ให้ไวขึ้น ห้า เท่า แบบไม่เสียคุณภาพทำได้ด้วย สอง สิ่ง หนึ่ง. สร้าง framework ที่ชัดเจน สอง. ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จำไว้ว่าเวลาคือเงินเป็นทอง ถ้าคุณเขียนได้เร็วขึ้น คุณก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า แล้วคุณจะเข้าใกล้เป้าหมายชีวิตมากขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าคุณอยากรู้เทคนิคการสร้าง framework แบบละเอียด หรืออยากให้ผมแชร์ประสบการณ์อื่น ๆ อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพราะผมจะเอาเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการเงิน ความคิดเปลี่ยนชีวิต และความมั่งคั่งที่ยั่งยืน มาฝากทุกคนอยู่เรื่อย ๆ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า